วันนี้ก็ครบ1ปีนะครับ ที่เราบูรณะรถกันไปนะครับสำหรับเมื่อปีก่อนนะครับ ที่เอารถไปแข่งนะครับ เรามาที่แถวศรีนครินทร์ครับ ที่มาวันนี้เนี่ยก็อันนี้จะเป็น เรื่องของโช้คใช้ เฮดไดอยู่คือสภาพ อายุการใช้งานเนี่ยเกือบจะ10ได้ก็คือดังครับก็มาเปลี่ยน เบ้าโช้ค UB10 นะครับ ปัญหาที่ตามมาหลาย ๆ อย่าง ที่มันลื้อเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ทำรถไม่ได้มีอย่างเดียวแน่นอนก็เลยอ่ะไหนๆมาแล้วก็เลยลื้อเช็คนะครับ ก็ ถอดปีกนกมาก็บูชปีกนกฉีกนะครับ เปลี่ยนไปเลยแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ ปลายแหลกก็ ขาด แล้วก็ลามมายันผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกก็ หมดเหมือนกัน นะครับทั้งใช้แข่งทั้งใช้อะไรก็ไหนๆมาแล้วก็ทีเดียวเลยเหมือนกัน ก็ถอดยันคอม้าครับเอารถไปตั้งศูนย์แล้วเจอปัญหาก็คือว่าตั้งแล้วมัน ไม่ตรงค่าครับก็เลยมาหาสาเหตุกันสรุปก็คือ มี องศาคอม้านะครับ บิดไปเบี้ยวไปหน่อย ก็เลยแก้ไขแล้ว อายุรถตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 18 แล้วนะครับ ยังต้องไปต่อมารอดูว่าปีนี้จะเอารถไปทำอะไรกันบ้างนะครับ มาดูอะไรกันหน่อย ก็เมื่อกี้ที่ขาดไปนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นลูกหมากปลายแหลกที่สำคัญเลยก็คือผ้าเบรกเพราะตอนนี้ ผ้าเบรกหมด เดี๋ยวหยิบของเดิมมาให้ดู ปีที่แล้วเราเปลี่ยน Nexzter ไป นี่ใช้คุ้มมาก เบรกยันเหล็ก นี่ไม่ถอดก็ไม่รู้ว่าหมดนะครับ ยังไม่มีเสียงเตือนยังไม่มีอะไร รถยังเบรกในระยะปกติอยู่เหมือนเดิม ถ้าไม่ถอดก็ไม่รู้ว่ามันปิ่มมาก ก็ยังเบรกได้จนหยดสุดท้ายนะครับ
นี่สดๆเลยเนี่ยสียังติดอยู่เลยเนี่ย
ฮะสีสด
<laughs> เออนี่ เพิ่งออกจากเตา
สำหรับผ้าเบรก Nexzter Respect นะครับก็เป็นผ้าเบรกเกรด racing นะครับเหมาะสำหรับรถซิ่งประจำวัน หรือว่าใช้งานหนักๆนะครับต้องการใช้เบรกที่แม่นยำแล้วก็สามารถนำไปวิ่งในสนามได้ด้วยนะครับคุณสมบัติของผ้าเบรก Nexzter รุ่น Respect นะครับก็คือสามารถจะทนความร้อนได้สูงสุดถึง 800 องศาเลยนะครับสามารถใช้งานได้ทุกย่านอุณหภูมิ แล้วก็ค่อนข้างทนนะครับต่อการเบรกหนักๆต่อเนื่องนะครับใครที่ซิ่งบ่อยๆ หรือเอารถไปลง track day อะไรต่างๆเนี่ยเบรกตัวนี้เหมาะสมมากเลยครับ
ถ้าจะให้เวลาลงอ่ะต้องทาจาระบีตรงนี้ด้วย
หมายถึงเบรกลึกๆอะเหรอ
ใช่ จะได้ไม่ต้องใช้เบรกเยอะ
เบรกเบาๆก็อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ทาตรงนี้
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับการบูรณะรถเกือบจะครบปีแล้วกันนะครับตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่อง เสียงดังที่ตรงเบ้าโช้คนะครับก็ด้วยตัวบูชยูริเทนที่ผมเคยทำเนี่ยจังหวะที่น่าจะต้องทำการเปลี่ยนแล้วโอเคตัดสินใจก็เลยเปลี่ยนนะครับมาที่อู่ฟิกอัพได้โอกาสมากลึงยูริเทนใหม่ครับปกติแล้วเนี่ยอย่างรถเดิมๆเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเบ้าโช้คได้เหมือนกันนะครับมันจะมีเสียงแบบกึกกักกึกกึกเวลาแบบผ่านรอยต่อถนนเวลาวิ่งอะไรพวกนี้มันก็จะมีเสียงหรือไม่ก็เวลาเลี้ยวมันสามารถเปลี่ยนได้2อย่างก็คือเปลี่ยนเป็นยางลูกยางบูทปกติทั่วไปนะครับแล้วก็อันนี้ผม มาเปลี่ยนเป็นยูริเทนเนี่ยเพราะว่าผมมอง ด้วย2เหตุผลก็คือ1ความคงทนเนี่ยมันคงทนกว่าบูท ที่เป็นบูทยางทั่วไปข้อเสียเนี่ยคือเรื่องของเสียงนะครับมันอาจจะมีความแบบกุ๊ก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 เพราะว่ายูริเทนเนี่ยมันแข็ง มันค่อนข้างที่จะให้ตัวได้น้อยกว่าบูทยางทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยก็คือรถเราเนี่ยจะกระชับขึ้นนะครับการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมันมีความกระชับนะครับอย่างยางเบ้าโช้คเดิมเนี่ยจากที่เคยลองมาแล้วมันก็จะมีความแบบปกติแหละแต่พอเป็นยูริเทนอ่ะรู้สึกว่า feel มันดีขึ้นมาหน่อยอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนนะครับของผมก็นี่แล้วกันแต่สำหรับสายซิ่งอ่ะอย่างด้วยคำว่าอย่างบูทยูริเทนก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับอย่างใครเนี่ยแบบโหใส่ไปทั้งแพเนี่ยบอกเลยว่ารถอ่ะมันค่อนข้างแบบขับเร็วเวลาในช่วงความเร็วสูงอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้าง firm นะครับแต่ในช่วงย่านใช้งานอะไรเงี้ยมันอาจจะต้อง อดทนนิดนึงนะครับในเรื่องของแบบความกระด้างความนุ่มนวลอะไรเงี้ยมันอาจจะหายไป พอมาถึงตัวบูชปีกนกเนี่ยจำได้ว่ายังไม่เคยได้เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็มีช่วงประมาณสักประมาณย้อนถอยหลังไปสักประมาณ3เดือน4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการแบบเอารถไปสลับยางมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอปัญหาตรง ที่เครื่องตั้งศูนย์ไปตั้งมาเนี่ยรู้สึกว่ารถอะตั้งตามค่านี้แต่ feeling อะมันไม่ได้ตามค่าก็เลยรู้สึกว่าบูชอะไรต่างๆมันน่าจะเริ่ม แย่แล้วก็เลย ได้มีโอกาสมาจังหวะนี้ก็เลยโอเคมาลองรื้อเช็คเลยนะครับโดยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเบ้าโช้คมีบูชปีกนกนะครับแล้วก็ มีการปรับคอม้าเปลี่ยนลูกหมากปลายแหลกลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าเบรกที่ รื้อๆไปแล้วก็ไปเจอว่าโอ้โห เบรกยันเหล็กแล้วนะครับเราก็ยังใช้ของเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นรุ่นเดิมอยู่ก็คือ Nexzter นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวเลสนะครับก็คือเป็นตัวสีชมพูก็ยังจะใช้ตัวเดิมอยู่เพราะว่าติดใจกับ feeling นี้ไปแล้วนะครับใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้จริงๆนะครับทั้งเรียกได้ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ถ้าอยากเอาไปสนุกไปลงแข่งไปอะไรเนี่ยก็มีไว้ให้ใช้ได้เลยสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ รถที่มันอายุอานาม แบบ10กว่าปีแล้วยังไม่เคยได้ดูแลก็ลองดูแลสักหน่อยนะครับบางจุดเนี่ยที่มันเริ่มจะเสื่อมสภาพเนี่ยบางทีมันอาจจะพาลามไปที่จุดอื่นๆด้วยก็นานๆก็ตรวจเช็คกันสักทีนึงหาอู่ใกล้บ้านที่ไว้ใจได้หรือใครที่ยังไม่มีอู่ในใจหรือ ดูแล้วก็ไปตามที่ผม ไปมาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากอีกอันนึงด้วยครับผ้าเบรกนะครับ Nexzter ใครที่ อยากอัปเกรดจากผ้าเบรกเดิมติดรถมาเป็นแบบให้มันมีความรู้สึกว่าได้รู้สึกอยากขับซิ่งหน่อยนึงหรือ ใช้ความเร็ว หรือแบบมีออกไปซิ่งเข้าสนามมั่งอะไรเงี้ย Nexzter ก็เป็นหนึ่ง choice ที่ เรียกได้ว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็เรียกได้ว่ามีแทบทุกรุ่น ทุกยี่ห้อสำหรับ เรียกได้ว่ามีผ้าเบรกให้สำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็ใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ Nexzter แต่จริงๆแล้วมีแทบทุกร้านแล้วก็มีหลายเกรดนะครับอาจจะหลายคนอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องใช้สนามรถบ้านจริงๆก็เปลี่ยนตัวเริ่มต้นได้นะครับก็มีหลากหลายเกรดหลากหลายรุ่นหลากหลายคลาสที่จะให้เหมาะสำหรับรถตัวเองนะครับก็ยังไงลองปรึกษากับร้านหรือว่าปรึกษาตัวแทนจำหน่ายหรือว่า ปรึกษากับทาง Nexzter โดยตรงเลยก็ได้นะครับปีนี้ถ้ามีอะไรได้ไปประจนภัยได้ไป งานต่างๆแล้วมีโอกาสได้ถ่ายก็เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากให้ดูนะครับก็ยังไงวันนี้ ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคน ทำรถอย่างสนุกสวัสดีครับ